ที่กลุ่มองค์กรการเกษตรศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดง แขวงโคกแฝด เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์ อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานครพร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมโครงการออมสิน สร้างงานสร้างอาชีพ โดยมีสิบเอกธีรศักดิ์ ทองทศ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ หน่วยสถาบันการเงินธนาคารออมสินภาค 2 นางนวลจันทร์ รอดสการ ประธานศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดง กลุ่มองค์กรเกษตรกร นายสุธีรัติพงศ์ พวงงาม ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาสยามพารากอน และเกษตรกร ประชาชนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการกันอย่างคึกคัก โดยธนาคารออมสินมีนโยบายในการพัฒนาศักยภาพ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มลูกค้าฐานราก สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนเพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน อีกทั้งเพื่อให้สามารถบริหารจัดการเงินของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการเสริมสร้างกลุ่มลูกค้าฐานราก ให้มีศักยภาพในการใช้บริการทางการเงินของธนาคาร ตลอดจนเพื่อเป็นเครือข่ายและช่องทางในการให้บริการทางการเงินของธนาคาร และเพื่อเป็นเงินทุนเริ่มต้นในการประกอบอาชีพ หรือเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพ และบรรเทาความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพจากการได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผ่านโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ โดยมีกิจกรรมการฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นผัดไทยสี่พระยา ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ทั้งนี้สภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร ร่วมโครงการและได้ประชาสัมพันธ์ภารกิจ บทบาทของสภาเกษตรกรกรุงเทพมหานคร กิจกรรมที่ได้ขับเคลื่อนในพื้นที่ที่ผ่านมา รวมถึงการบูรณาการร่วมกับธนาคารออมสิน ในการสร้างโอกาสให้กับเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนสินเชื่อ เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างการเรียนรู้ พัฒนาอาชีพ และสร้างประโยชน์ให้กับพื้นที่ต่อไป
สวัสดีครับ ผมนะครับในนามธนาคารออมสินนะครับ สาขาสยามพารากอนนะครับร่วมด้วยเขตถนนเพชรบุรีนะครับ วันนี้นะครับเรามาที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดงนะครับ มาอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ ซึ่งเป็นสินเชื่อตามนโยบายรัฐนะครับ ที่ธนาคารออมสินได้รับมอบหมายมาให้ปฏิบัตินะครับ ซึ่งก็มีผู้สนใจเยอะแยะมากมาย ตัวนี้นะครับเราจะให้ ลูกค้านะครับ อาชีพอิสระสามารถกู้ได้นะครับ ตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 50,000 บาทสำหรับ กู้ผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร แต่ถ้าท่านใดที่สามารถเตรียมเอกสารได้แล้วก็ มีความสามารถธนาคารก็จะให้กู้ได้ถึง 300,000 บาทเลยนะครับ โดยที่ไม่มีผู้ค้ำนะครับ ตัวนี้จะอำนวยความสะดวกให้กับ ลูกค้านะครับ อาชีพอิสระที่ต้องการที่จะกู้เงินนะครับ กับธนาคารออมสินเข้าหาแหล่งเงินทุนนะครับ ที่ดอกเบี้ยต่ำนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ธนาคารออมสินนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ จากศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดงนะคะ วันนี้ธนาคารออมสินได้มาจัดทำโครงการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะคะ วันนี้ก็มีประชาชนที่ลงทะเบียนมาทั้งหมดเลยประมาณ 130 คนนะคะ อาชีพในวันนี้นะคะก็คือกิจกรรมในการทำผัดไทยสี่พญาค่ะนะแล้วก็จะได้รับวุฒิบัตรในการทำผัดไทย แล้วก็เอา วุฒิบัตรนี้นะคะไปเป็นหลักฐานในการกู้เงินโครงการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ โดยวันนี้ธนาคารออมสินจากสยามพารากอนนะคะ มาเป็นเจ้าหน้าที่คอยบริการให้กับประชาชนในเขตหนองจอกที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดอาชีพได้ด้วยนะคะ ก็อยากจะฝากตรงนี้ว่าเมื่อได้วุฒิบัตรแล้วนะคะ ได้รับความรู้ในวันนี้แล้วเนี่ยสามารถจะเอาอาชีพนี้ไปต่อยอดประกอบอาชีพของตัวเองได้ โดยการจะได้รับเงินกู้จากธนาคารออมสินนะคะภาคีเครือข่ายนะคะที่มาประจำเลยก็คือสภา เกษตรกรุงเทพมหานครนะคะหนึ่งแหละสองคือกรมนของกทมนะคะสามก็คือนิด้า นะคะสี่ก็คือมหาวิทยาลัยเกษตร ห้าก็คือมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะคะ และตอนนี้ก็มีของประมงพื้นที่หนึ่ง นะคะที่ทำงานกับเรา และตอนนี้เมื่อวานนี้กรมส่งเสริมก็เข้ามาเป็นภาคีเครือข่ายของเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีกศน เขตหนองจอก และก็ศูนย์เรียนรู้ในเครือข่ายนะคะ ก็นอกนั้นก็จะมีพวกวิสาหกิจชุมชนนะคะที่เข้ามาเป็นเครือข่ายที่นี่นะคะ โดยเฉพาะที่สำคัญเลยและที่ขาดไม่ได้ก็คือสภากรุงเทพ สภาเกษตรมาประจำนะคะ พอทราบข่าวก็จะมาดูแลชุมชนให้เราด้วย แล้วก็จะมาทักทายกับชุมชนประชาชนที่เข้ามา สร้างมาในโครงการสร้างงานสร้างอาชีพของที่บ้านครูแดงตลอดนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางธนาคารออมสินที่นำโครงการสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ มาให้กับชุมชนคอยลุกตักวานะคะ และก็ใช้บริการจากที่ศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดงค่ะ